หนูเลี้ยงไว้ รุ่นเดียวกันเลยวะนี่
รุ่นเดียวกัน
เฮ้ย
รุดบ่
เฮ้ยขาดหลุด
โอ้
โอ้หลุด
ใส่ไปขึ้นใส่ไปขึ้นใส่ใส่สิบใส่แล้ว รุดครับพี่น้องรุด เออรุดจะไล่ไป ไม่ต้อง
เห็นไหม
สวัสดีครับผมพี่น้อง ถึงเวลาแล้วครับผม สิงโตครับผม
เดี๋ยวดูเตี้ยก่อน
ก็ดูดูวะหนู
เกี่ยวยางออก
ในเตียง ฝั่งทางนู้น
นี่ตรงกลางนี่แหละลงข้างบน ยาวเลย
ใส่แต่ข้างบน น้อง ได้ตัวแล้วได้ตัวแล้ว
อยากจะนู่นมานี่เลยวะ ตัวหน่อย จะเตี้ยยืดเลย
ในครัวนี่
ตัวเตี้ยยืด ชัวร์ไหม
ไม่หัว ไม่น้อยดอกเห็น ดูกรอบ
นี่ครับ มันน่าจะคันนั่นกูจับโดนท้องมัน ขนาดรวดเสียแล้วเลยนี่อยู่ นี่ ไม้เด็ดไม้เด็ด เข้ามัวไม่ได้
กินกับพี่น้องโอ้กะเพรานี่หอมเนาะ
ของแท้มั้งเขา เดี๋ยวนะ
ชวนพี่น้อง
ลูกไม้ครับเด็ด
ลูกใหญ่อยู่แล้วนี่ ใส่ใหญ่ๆสิไม่ต้องใหญ่มากใหญ่กว่านั้นเนี่ยเออ
ก็เจนเก็บเลย เพราะว่าหนูใหญ่นะตรงนี้ ติดแล้ว นี่
ตรงนี้ไหน
นี่เป็นแบบนี้
เออทางสวยอยู่ นี่ทางวิ่ง
เท้าเจอกันเท้าวิ่งเท้ามองเยอะ เท้าจั่วไม่โยกเลย
โยมเลย
ไม่เป็น ที่เดินเป็น
เฮ้ยถูกถูกถูก
เฮ้ยถูกเดี๋ยวผมบุกผมพี่บุกผม
เฮ้ยถูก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 โอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
รุ่นเดียวกันเลยว่ะ
คุณดูกันเลยวะ
อือ แล้ว รุ่นนี้เลยนี่เยอะ
ติดเอวอีกใส่ว่าใหญ่เกินเนาะ
นี่ชนในฝั่งนู้น
พี่ เฮ้ยพี่พี่พี่ถูกแล้วพี่
เออถูกร้อนเฮ้ยรอด รอดไอ้ห่า
พี่นี่
เออหนูวิ่งไปนู่นแล้วหนูนู่นนู่นนู่นติดบ่วงนั่นติดบ่วงนั่น ติดติดมึงติดมึงติด ติดเอ้ยไม่ถอยถอยมาคืนหน่อยเฮ้ย
เห็นไหม
นั่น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 
เฮ้ยเราเป็นฝูงเลยวะ ใช่ไหม
อืม ตัวเดียวนี่แหละ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่วิ่งไปต่ออ่ะ
สันตกดิพี่สันตกดิ สันดิพี่สันดิ
เฮ้ยถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้วนาย
เอ้ย
เรียบร้อย
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
โอ้ เรียบร้อยครับตัวนั้น
ไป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  เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
หลุดดอกเพิ่งติด
ดูทางนี้ไปนู่น
ชนไหมวะตรงนี้ดูนี่ก่อน โอ้ชนว่ะ นี่นี่ชน
พี่พี่รู้สึกด้วยพี่
อืม สองนี่
นู่นทางนู่น
สองนี่
อืมได้เสียงร้องทางนู่นด้วย
เออเดี๋ยวมันเรียกกันมาเนี่ย
ผมดูของผมนี่กันต่อ
น้องรุ่นหลายตัวครับผมวันนี้
สองตัวครับสองตัว
ติดไหม
นี่ของพี่อะถูก
ไหน
นู่นอันหนึ่ง
เออไอ้นั่นไว้นู่นก่อนดูฝั่งนี้
เฮ้ยพี่ถูกแล้วนี่อีกตัวหนึ่ง
ไหน
นี่ของผม โยโยโย นี่อยู่ไหนวะ โอ้นี่ซ่อนอยู่ซ่อนอยู่
ไหน
พี่น้องครับพี่น้อง
อู้ นี่ไหนรุ่นนี้ได้ผิดปล่อย รอบนั้นขาดบ่ เรานึกว่าขาด ไหนดูนี่ โอ้ตัวกำลังงามเลย
รุ่นเดียวกันเลย
นี่รุ่นที่ปล่อยรอบที่แล้วเดือนกว่าพอดีเลย
อืมลงจากรูลง อ่ะเงียบเลยว่ะ
ในดูไหนตัวนี้เนี่ยถูก
นี่ ตัวนี้กับตัวนี้
นี่นะ
อืมสองอัน ดูกันยาวๆครับคลิปนี้ ดูเสียช่างมัน คิด
เรียบร้อย
ดูมันอยู่ไหนอยู่นี่เอง เดี๋ยวนี้อยู่ได้ทั้งคืน
ไหนหนูวะ ไหน นี่แจ๋วคืนนี้
ครับตัวไหนก่อนตัวนู้นก่อนไหม
ใส่มา
สองอันครับสองตัวนี้จะตัวไหนก่อนครับ
วันนี้ได้คน
ตัวนี้ก่อนครับ <laughs> หนูเลี้ยงไว้ <laughs> รุ่นเดียวกันเลยวะนี่
รุ่นเดียวกัน
เฮ้ย
รุดบ่
เฮ้ยขาดหลุด
โอ้
โอ้หลุด
ใส่ไปขึ้นใส่ไปขึ้นใส่ใส่รีบใส่แล้ว รุดครับพี่น้องรุด เออจะไล่ไป ไม่ต้อง
เห็นไหม
ใส่ยัง
เสร็จแล้วพี่
ไปไหนอ่ะ เข้ารูบ่
เฮ้ย เขารู้หรือเปล่าพี่
นี่เห็นไหม ดูตรงนั้นนี่ที่มันชนอ่ะ
เนี่ย
อืมโอ้พี่น้องรุด โอ้เสียดาย
ฮะ
ชนไหม
ต้น
สองตัวสามตัว
นี่ขึ้นไปไหนวะไม่ใช่วิ่งขึ้นไปดูนี่
เฮ้ยวิ่งไปในร่องนี่แหละ
มันมีรูหรือเปล่าเริ่มสอนนอนอยู่ หมายนี้หมายนี้
เรียบร้อยแล้วบ่
นอน ท้องไอ้เงี้ยเลย ตัวน้อยอยู่
อีกแล้ว อีกตัวอีกตัว
ใส่เลยด้วยเปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยน
ยังไม่เสียนะพี่
เสียใส่เลยก็ได้ทำยังไม่ยับ
ยังไม่ยับเลยตัว งาม ดูสิได้เลยในคู่เลยนะ เสียงมันปลอกๆตรงสระเมื่อกี้นะจะวิ่งขึ้นไปนู่นนี่
ไม่รู้เออเดี๋ยวมันก็ออกอีก
เยอะอยู่ดูไปเลย
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
แล้วครับแล้วครับ ไม่ต้องฉันต่อครับ
โดนแล้วพี่น้อง
คลิปนี้ดูกันยาวๆนี่ครับ
โรย
ดูไม่ตรง เงียบเถอะ เงียบ งาม ไม่อยากจะว่าวนะครับ หมายนี้ ตายใครไปเลยครับ
กับดักครับพี่น้อง กับเหล็ก
เห็นเลยพี่ สวยไหมดี อืม
การคอ แข็งโป๊กโดนแต่ใส่เซ็ตมั้งเนี่ย
<laughs> หัวคำนะ ที่ทำไมท้องสีขาวดีวะ
ดูกันนี้
อุ้ยสวยดิใส่เดียวกันหมดเลยเนี่ย
ร้อย ใส่อะไรอีกเนี่ย
ขี้ขี้น้อยแต่มันเกลือนะ
อืมเกือบตีมือ ไม่เยอะ
นี่เอากำหัวไงนะพี่ กล้อง
เนี่ยเลยไม่ใช่หรอกเปิดไปนี้เอา
งามครับ ลูกแตกครับ
น้อง ไม่เห็นตัวครับผม
แต่เลือด
เป็นไงวะ
ตายตรงไหนน้อย
เฮ้ย
ถ้าแตกนี่โดนโดนจมูกเลยนี่
โอ้เสียดายครับ
โอ้
เห็นแต่ร่องรอย
จริงเลือดไว้ให้ดู โอ้ตัวยากเลย เกิน
ไปเมื่อกี้เอง
จะกดถ่ายไหม
ตายแล้วมาอีกแล้วพี่น้อง
มาครับพี่น้องดูไปเมื่อกี้เองครับ
เออได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงครับเลยกลับมาดู เพียงแค่นาทีเดียวไม่ถึงนาทีครับ
เรียบร้อย
สดๆใหม่ๆอุ่นๆเลย
อืม
มีอีกไหมมีอีกไหม
ไม่มี
น่าจะมีอ่ะ เกินไป เฮ้ย นี่มันจะเดินหาตะเกียบเลย
อืม
มีอีกไหม อืม
มวยตาสมุก อ่าอืมไหน
<laughs> นี่แหละจะโดนหมาน่ะดังเนี่ยพี่
น้องเร็วเร็ว ว้าวเรียบร้อย เฮ้ยจุดเด็ดจุดเด็ดจุดเด็ดเร็วเร็วโดนแล้วโดนแล้ว ไหน
ทันโตออกมาครับโอ้ย
ใหญ่ไหม โอ้ บิ๊กบิ๊กเลย
น้อง
ตัวนี้บ่
อืม
คือคนละตัว
ตัวเดียวกันพี่เขาวิ่งมาจากนู่น
อือ
อืม มันมันเลยนะเนี่ย
มาแล้วมาอีกแล้ว
ลองลองลอง
โอ้บิ๊กเถอะวะ
เยอะ ยืนจันแล้วเขาวิ่ง วิ่งจากนู่นมา วิ่งมาปุ๊บเขาว่าคันนี้ หาเราคุยดังๆมันยัง อืม
สิงหา
มายังครึ่งทาง แสดง
พี่น้อง ลุ้นกับเหล็กป่าอ้อยครับผม
เดี๋ยวพี่ยงในป่านี่เลย
อืมนี่ใส่ไม่กี่อันเองฝั่งนี้
ป่าที่ว่าจะไม่ยิงเลย
อู้ป่าข้างหลังนู้น นี่รอยเขามาเดินยิงไม่รู้ใคร โย ตามมาไหมตามมาอีก พี่น้อง โอ้ โอ้ดูสิ่ง เอ้ยจะไม่สองตัวเลย โอ้
เชื่อเขาไม่ถูกกัน ไม่หลงมัน หนาหล่องั้นเลย นะพี่
หืม
หนาหล่องั้นเลย
มันรกแค่ฝั่งนี้เลย
ไม่พี่ก็ใส่แต่กับป้าอ้อยเลย
นี่ก็นาด้วย นี่อีก
นี่
ไม่เชื่อน้อยไป
แล้วพี่ใส่ตอนนี้กี่โมง
หืม
ใส่กี่โมง
สองทุ่มครึ่งเลยนะ เอ๊ะ
อยู่กับพี่น้อง
หัวหาย
โอ้
โรยเลย
นี่กินอะไรสะอาดหรอ มันแทะกันหรอ
อืม
ไอ้ยิงหลายตัวอยู่ เยอะเลย
เหลือแต่ตัวหัวหาย
ลมดูตัว
โอ้เอาอีกแล้วพี่น้อง โดนกิน
กับทางสมอง คืน เอาไว้เอาเลย
โดนแล้วก็ต้องเอาเลยเนาะทำไงเนาะ ให้กินหัวกันเฉยเลยพี่น้อง
หน่อยช้าเกินเนาะ ลงขึ้นไปยังสวย เฮ้ยวันนี้มีใครมาใส่ด้วยด้วยนี่
ไม่มีรอยคนใส่หรอก
ไม่มีคนมองข้ามเลยนั่น หน่อยวิ่งกันนายังชอบอ่ะพี่ นะ วิ่งกันนา สวยด้วยวิ่งกันนา น่าจะหลายตัวอยู่นี่
นี่ อืม ไป ครับพี่น้อง ป่าอ้อยป่าอ้อยอีกแล้ว กับเหล็กสองอันสุดท้าย
มาแล้วมามามา
โอ้ยโดนไรนี่
ก็เลย
โอ้
พกเลยอ่ะพกเลยอ่ะ
อ่าน้อง โอ้ย นี่ ไม้ป่าไว้ครับผม โอ้หมดขึ้นเลยวะ
งานแล้วมั้ง คือเก่าแล้วครับ
ครัวหนูครัว ไปครับเจอกันตอนเช้าครับผม ตอนเช้าจะได้กี่แต้ม ที่ใส่เหยื่อของเรา เติมนมสดลงไป สูตรเด็ดครับผมสูตรเด็ดนมสด นะครับ ลุ้นกันตอนเช้าต่อ
ใช่พี่
นี่ ตอนเช้าครับพี่น้อง อากาศหนาวมากเลยวันนี้ สิบสี่องศาครับผม แบตกล้องก็จะหมด กล้องตัดไปขออภัยด้วยนะครับ โอ้ย ลืมชาร์จแบตกล้องเฉยเลย ครับพี่น้องลุ้นกันครับผม หนาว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  เอาครับพี่น้อง เออ นึกว่าไม่โดน
ไม่ดำ เดี๋ยว ตัวนั้นตัวนี้ ถุนแล้วอ่ะเออนี่ไง
เรียบร้อยบ่ อ๋อ
ซ่อนซ่อน
รุ่นเดียวกันไหม
ใช่ นี่มันใหญ่กว่าตัวเมื่อคืน ติดอะไรติดเอวบ่ ติดหลังบ่
ใช่
ติดเอวเลยพี่
ขาหลังเลย
อืม
เรียบร้อยพี่น้อง แบตกล้องหมดโอ้ยเซ็ง โทรศัพท์สายต่อเลย เดี๋ยวผมใช้น้อยยังไปติดอยู่เอวอีก
ตื้นติดเอวอีก <laughs> อ่า
ผลงาน ทั้งหมด
เนี่ยสิบเจ็ดตัวเจ็ดตัว
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม กล้องกับแบตหมดอีกโทรศัพท์ถ่าย ไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปวันนี้